สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมสุสานของชาวฝรั่งเศสเขตชนบทนะจ๊ะ อยู่ท้ายหมู่บ้านนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะพามาดูเนาะว่าสุสานของเขาเป็นยังไงค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นสุสานเนาะประจำตระกูลของแต่ละท่านนะจ๊ะ อันนี้เป็นสุสานของทหารค่ะคุณผู้ชมค่ะหมายสงครามโลกนะคะ บินมาตกที่นี่เนาะเขาก็เลยมาฝังไว้ที่นี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นสุสานประจำตระกูลค่ะ ของแต่ละตระกูลค่ะ นี่เป็นตระกูลของพวกเราอยู่นี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นู่นจ้ะ อยู่ด้านหลังเนาะนี่ค่ะเขาจะมีการวางดอกไม้ไว้แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการระลึกถึงเนาะสุสานเขาทำเป็นระเบียบสวยงามค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กี่ศพกี่ศพที่เสียชีวิตนะคะเขาก็จะฝังรวมกันไว้ใต้สุสานแห่งนี้นะคะ รู้สึกชอบค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเราฝังรวมกันเนาะ เป็นตระกูลแล้วก็ฝังรวมกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ความรู้สึกก็คือ เออ เราจะได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สุสานก็อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านแหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูสุดๆค่ะนี่ค่ะ ส่วนสุดท้ายนู้นก็จะเป็นสนามเด็กเล่นประจำหมู่บ้านค่ะเขาทำไว้ให้ เอ่อเด็กๆชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะมาเล่นเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ สุสานของชาวฝรั่งเศสค่ะ เขาจะอยู่ใกล้หมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ขออนุญาตพาเพื่อนๆมาดูนะคะ สุสานของชาวฝรั่งเศสจ้า จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่เพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้าจ้า นี่ค่ะเป็นนายทหารนะคะ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะคะเพื่อนๆจ๋า ปูบ่แน่ใจว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือที่สองเนาะ เขาก็เลยเอาศพมาฝังไว้ที่นี่ค่ะ นู่น เขาเครื่องบินตกตรงนู้นค่ะกลางหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า